สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพามาวิธีการอัดถ้วย น้ำทิ้งของโถฉี่นะอัดด้วยปูนขาวนะท่านผู้ชม หน้าตาจะเป็นแบบนี้ มันจะต้องอยู่ใต้อ่างตรงนี้ แต่เราต้องทำความสะอาดก่อนนะ
เอาผ้าชุบน้ำ
เราต้องทำความสะอาดก่อนแล้วก็แคะของเก่าออกให้ก่อน ของเดิมเขาทำไว้มันเขาโดยที่เขาใช้ แค่ ซิลิโคนครับ มันเป็นการทำงานที่ ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ซิลิโคน เราต้องทำความสะอาดก่อน นี่ครับทำความสะอาด หลังจากนั้นจะปูนเก่ามันจะไม่เกาะนะ โอ้มีผ้าด้วยนะเนี่ยผิดพลาดมากเลยท่านผู้ชมเนี่ยทำแบบนี้ มีเศษผ้าด้วย
ตรงนี้ไม่ออก
เนี่ย เนี่ยดึงผ้าออกมา นั่นนะ นี่เห็นท่านผู้ชมเห็นชัดเลยเนี่ยมันไม่ใช่นะครับทำแบบนี้ มันไม่ถูกต้องนะครับ ตรงนี้เขาห้ามมีอะไรทั้งนั้นนอกจากปูนขาวนะ เนี่ยปูนขาวตรงนี้
เอาค้อน
เนี่ย เดี๋ยวเอาค้อนก่อน
เดี๋ยว
ค้อนเล็กนะ เนี่ยถ้ามันมีผ้าอย่างเงี้ยถ้ามันรั่วมามันจะ ผ้าจะซับน้ำฉี่นะท่านผู้ชม มันจะซับไปเรื่อยๆมันจะอุ้มน้ำแล้วทำให้ตัวเนี้ยมันผุ เนี่ย บางรุ่นมันจะไม่ใช่ทองเหลืองนะท่านผู้ชมมันจะเป็นเหล็กหล่อบางทีก็เป็นเหล็กผสมนะ เนี่ยมันจะทำให้มันผุ เพราะว่าน้ำฉี่มันเป็นกรดเป็นมันเค็ม ห้ามใส่ผ้าเด็ดขาดเลยเนี่ย กับซิลิโคนนะ นี่เป็นขี้ปูนขาวที่เป็นผสมกับผ้านะท่านผู้ชมเป็นเศษผ้าที่ช่างเก่าเขาทำไว้นะ เราทำความสะอาด ออกให้เกลี้ยงเลยเท่าที่จะเกลี้ยงได้นะ ถึงออกได้ไม่หมดก็ขอให้ได้เอาออกก็พอ เพราะว่ามันจะ เป็นการใช้งานอีกตลอดชีวิตเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเพราะว่าเราใช้ปูนขาวอย่างเดียวมัน อยู่ชั่วนิรันดรเลยนิรันดร์กาลเลย เนี่ยก็คือการผิดพลาดก็คือใช้ผ้าเนี่ย เนี่ย อันนี้การันตีให้เลยอยู่ได้ปีหนึ่งหรือ2 ปีนะท่านผู้ชมเนี่ย อย่างยาวเลยนะได้5 ปี แต่โถฉี่เนี่ยอยู่ได้ตลอดชีวิตที่เราต้องใช้งาน ชั่วลูกชั่วหลานเลยนะ แต่ก็ขอขอบคุณช่างเก่าทำไว้ทำให้เรามีงานทำในวันนี้ ใช่ป่ะ ใช่ไหม จะเคี่ยงแล้วนะ เดี๋ยวนิดหน่อย เช็ด จะได้แล้ว ลองเทียบดู โอเค ได้แล้วครับท่านผู้ชม ไปเอาไอ้ กล่องชาร์จที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยมันลองเกี่ยวดู ได้แล้วท่านผู้ชมเราจะอัดปูนขาวเข้าไป การอัดปูนขาวเราต้องให้เต็มหน้านะท่านผู้ชมนะ อย่าให้มีรูมีเว้ามีแหว่งไม่งั้นทำให้ จะใช้งานโถฉี่มันจะรั่วได้น้ำฉี่มันจะรั่วได้นะ สมมุติให้ท่านผู้ชมดูนะ ตัวนี้มันอยู่อย่างนี้นะเนี่ย แล้วมันจะมีตัวสลับต่อของมัน คือตัวนี้ หน้าตาคุ้นๆไหมครับท่านผู้ชม แบบนี้นะเนี่ย ทุกคนถึงบางอ้อเลยใช่ไหมครับ นี่แบบนี้เลย แต่ทีนี้มันยังใส่ไม่ได้เพราะเราต้อง เอาตัวนี้ยัดปูนขาวก่อน ตัวนี้เราใส่ปูนขาวก่อน ก็ กว่าปูนขาวจะแห้งก็ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงนะ เนี่ยใส่เข้าไปปูนขาวใส่เข้าไป ใส่ให้เยอะเท่าที่เยอะได้นะ เดี๋ยวเราต้องมาปาดทีหลังเอา พอใส่ตัว นี่ผมใส่ในเบ้านี่ในถ้วยมัน ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป มีเสียงเครื่องบินด้วยครับท่านผู้ชม ใส่แล้วลูบแบบนี้นะท่านผู้ชมลูบไปไหม เนี่ย แบบนี้นะเห็นไหม
เล็ก ให้มาช่วยยกอ่างบัวหน่อย
เดี๋ยว เนี่ย ใส่เข้าไป หมุนหมุนหมุนนะหมุนหมุน หมุนเข้าไป แล้วก็ปาด ปาด ปาด คว้านรู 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 ทีนี้แล้วก็เช็ดทำความสะอาด ทีนี้เราก็ทิ้งไว้ประมาณ 8 ถึง 10 ชั่วโมงนะท่านผู้ชมนะอย่าไปขยับอย่าไปโดนมันนะแค่นี้เอง นะวิธีการอัด ถ้วยน้ำทิ้งของโถฉี่นะ ง่ายๆ แต่ต้องใช้เวลา เพราะว่าตอนที่เราใส่เนี่ย เราต้องใช้ขันเกลียวแล้วทีนี้มันต้องใช้แรงขยับเขยื้อน มันจะทำให้ ถ้วยมันหลุดทางที่เราจะต้องรอประมาณ10 ชั่วโมงนะ ให้ ถ้วยมันแห้งสนิทก่อนปูนขาวแห้งสนิทก่อน แล้วเราค่อย เอาไปติดตั้งให้ลูกค้า แบบนี้รับรองไม่หลุดแน่นอนครับท่านผู้ชม
ทำไม่เยอะไป ทำมาเยอะไป
ใคร
ปูน
นี่ท่านผู้ชมแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมของผม เสียงจะเบาหน่อยนะ เพราะโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ค่อยดี เดี๋ยวจะซื้อไมค์แบบใหม่แล้วท่านผู้ชมจะให้ท่านผู้ชมได้ฟังเสียง ดังฟังชัด อันนี้ไม่ต้องเน้นความสวยงามนะท่านผู้ชมนะให้มันเน้นแข็งแรงเพราะว่าอันเนี้ย ไม่มีใครมองเห็นหรอกมันจะอยู่ในผนังเลยนะท่านผู้ชมนะแค่นี้พอแล้ว ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ